สวัสดีครับผม Extern ชานนท์เลิศเนียนานะครับ แล้วก็ Extern รามินนะครับ วันนี้กลุ่มผมก็จะมา present เกี่ยวกับ scenario ที่ 2 นะครับ เป็นเรื่องของhemorrhoid นะครับ ก็ case setting ของเคสนี้นะครับ ก็เป็นชายไทยครับ 66 ปีนะครับ ก็คือมาที่ ER นะครับ ด้วยเรื่องแบบคลำได้ก้อนที่บริเวณทวารนะครับผม ระหว่างที่แบบมีอาการ ระหว่างที่มีการถ่ายอุจจาระนะครับ ก็คือก้อนตัวนี้ครับ ก็คือไม่ได้มีไม่สามารถกลับเข้าไปเองได้นะครับ แล้วก็มีเลือดออกที่บริเวณทวารมาประมาณ 3 ปีนะครับ ผลการทำ proctoscope นะครับ ก็คือ confirm ว่าเป็น fourth degree internal hemorrhoids ที่ 7 แล้วก็ 11 นาฬิกานะครับ ครับก็ statement อันนี้นะครับ ก็จะมี statement 2 อันที่ค้านกันนะครับ ก็คือ statement แรกก็คือพูดถึงว่า topical treatment เนี่ยมันใช้ไม่ได้สำหรับตัว hemorrhoid นะครับผมแล้วก็อีกstatement หนึ่งนะครับ ก็คือพูดถึงว่าตัวคนไข้ที่แบบมีเรื่องของ hemorrhoid thrombosis แล้วก็มีเรื่องตัว hemorrhoid ครับ ตัว topical treatment เนี่ยก็สามารถจะใช้รักษาเรื่อง pain ได้ เรื่องรักษา inflammation ได้นะครับ ครับทีนี้เราก็จะมาดูในคำถามข้อแรกนะครับว่าเรามี evidence อะไรหรือว่ามี discussion อะไรนะครับ ที่จะมา support หรือว่า disprove ตัว statement 2 อันที่กล่าวไปตอนแรกนะครับ ครับก็ paper แรกนะครับที่ช่วยสนับสนุนนะครับ ก็คือเป็นของตัว World Journal of Gastroenterology นะครับ ในหัวข้อ Treatment of Hemorrhoids นะครับ เป็น Colonoproctologist View นะครับ ก็งานวิจัยนี้นะครับเขาก็บอกว่าแบบ main goal ของเป็น medical treatment เนี่ยก็หลักๆเลยก็เพื่อจะแบบ control acute symptom ของคนไข้นะครับ ก็คือพวกแบบ acute inflammation อะไรเงี้ยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าตัว literature จาก literature review ครับ มันก็ยังไม่ได้มีแบบตัว evidence เพียงพอที่จะ support ว่าตัว topical treatment เนี่ยสามารถ treat ตัว hemorrhoid ได้นะครับ แล้วก็ยังมีพูดถึงว่าตัว flavonoids ก็คือเป็นตัว phlebotonic agent นะครับ ที่มีฤทธิ์ในการเป็น anti inflammatory effect ได้นะครับ ครับ paper 2 นะครับ ก็คือเป็นของ Belgian Consensus Guideline นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง management ของตัว hemorrhoid disease นะครับ ก็คือมีพูดถึงตรงที่เป็น topical treatment นะครับ ไว้ว่าเขาพูดรวมๆนะครับว่าตัว topical treatment เนี่ยจริงๆ ก็คือมีตั้งแต่แบบ lubricant ตัว mucoprotectants ตัว local anesthetic หรือว่าเป็นแบบ corticosteroid นะครับ ก็ role ของ treatment ที่เป็น topical ก็คือแบบมีเรื่องของหลักๆ ก็คือเป็น acute manifestation ของ external hemorrhoid นะครับ แต่เขาก็ได้บอกว่าแบบระยะเวลาการรักษานี่ก็ควรจะเป็น short course นะครับ maximum ไม่เกิน 14 วันนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงcomplication ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เช่นแบบ skin atrophy sensitization หรือว่า allergic reaction นะครับ ก็เขาบอกว่าตัว topical treatment นะครับ ก็หลักๆเลยก็สามารถแบบมีฤทธิ์ในการแบบ relax ตัว internal anal sphincter ได้ แล้วก็ reduce ตัว congestion ของ hemorrhoid ได้นะครับ แล้วก็ช่วยแบบลดความเจ็บปวดได้เหมือนกันนะครับ ครับ paper ที่ 3 นะครับ ก็พูดถึงเป็นหัวข้อว่าเป็น hemorrhoid diagnosis แล้วก็ treatment option นะครับ ก็คือเขาบอกว่าจริงๆตัว topical ตามแบบ over counter drug นะครับ ก็พูดคล้ายๆกับ paper ที่แล้วนะครับ ก็คือมันมีฤทธิ์ของเป็น temporary relief นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานเพียงพอว่าสามารถแบบลดตัวรักษาตัว hemorrhoid ได้นะครับผมในระยะแบบระยะยาวนะครับ โอเค แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยมี bioflavonoids นะครับที่แบบมีฤทธิ์ของลดการ bleeding ลดการคัน หรือว่าลดแบบ fecal leakage ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว evidence เนี่ยมันค่อนข้างจะที่เขาศึกษามาคนไข้ในกลุ่มค่อนข้างเล็ก แล้วก็ผลการศึกษาค่อนข้างหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอาจจะยังสรุปค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ตัว bioflavonoid เองเนี่ยก็ยังไม่ได้ approve โดย FDA ด้วยนะครับ ครับต่อมาครับคือข้อที่2นะครับก็คือตัวการใช้ Proctosedyl เนี่ยมีประโยชน์ในการรักษาไหมนะครับ ครับก็paper แรกนะครับก็คือเป็น paper ของSapporo Medical College นะครับฮอกไกโดนะครับพูดถึงว่า clinical efficacy ของ Proctosedyl suppository ในinternal hemorrhoid นะครับก็หลักๆในโดยสรุปก็คือว่าตัว Proctosedyl เนี่ยก็คือสามารถช่วย relieve pain ได้เรื่องของ hemorrhage swelling ได้ครับได้ทั้งเป็นแบบ subjective และ objective symptom เลยนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยตัว Proctosedyl เนี่ยก็ไม่ได้ลดตัว hemorrhoid size นะครับ paper ที่2นะครับก็เป็น paper ที่เป็นการเปรียบเทียบนะครับของสอง preparation ของตัวยา Proctosedyl นี้นะครับ มี 2 ยี่ห้อนะครับ ก็คือ Uniroid กับ Proctosedyl นะครับ Uniroid ก็คือที่เป็นแบบ ointment แล้วก็ Proctosedyl ก็คือแบบที่เป็น suppository นะครับ ก็เขาบอกว่าตัว suppository ครับก็คือมีฤทธิ์ในการช่วยบรรเทาอาการได้ดีกว่าครับในแง่ของ pain แล้วก็ itching นะครับ แต่ว่าทั้งสองตัวนี้ก็มีฤทธิ์ในการลดการ bleed และก็ลดของ discharge เนี่ยพอๆกันนะครับโดยรวมเขาบอกว่า Uniroid ครับมีประสิทธิภาพสูงกว่าตัว Proctosedyl นะครับในระยะการรักษาประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ ข้อที่ 3 นะครับก็คือถามว่าการใช้ยาตัว Daflon Reparil ตัว Cyclo 3 Forte แล้วก็ตัวเพชรสังฆาตมีประโยชน์ในการรักษายังไงนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่า Daflon คืออะไรนะครับ Daflon ก็เป็นตัวยาตัว 2 ตัวที่เป็นกลุ่มฟลาโวนอยด์ทั้งคู่นะครับ ก็คือ diosmin แล้วก็ hesperidin นะครับผมสองกลุ่มนี้คือรวมกันเป็น micronized purified flavonoid fraction นะครับ โอเค ก็มี paper ที่พูดถึง Daflon นะครับ ก็อันนี้เป็นของ paper ของคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะครับมีเป็น paper เดียวกันนะครับ ก็คือเป็น Belgian Consensus Guideline นะครับ ตรงส่วนที่พูดถึงส่วนที่เป็น venotropic นะครับ ก็โดยสรุปครับก็คือว่า เขาแนะนำการใช้ venotropic นะครับสำหรับการใช้ในระยะสั้นนะครับ เพราะว่ามันมีฤทธิ์ที่ช่วยในการแบบลด bleed ได้ ลด discharge ได้ ลด overall symptom ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีเอฟเฟกเกี่ยวกับเรื่อง pain นะครับ แล้วเขาก็ยังบอกว่าแบบตัวไอ flavonoid นะครับ ก็คือสามารถแบบลดในเรื่องของ bleeding ลดของคันได้นะครับ ก็แต่เขาบอกว่ายังไม่ได้มีแบบว่า proven effect ที่เกี่ยวกับเรื่องของ thrombosis นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับก็เป็น paper อีกอันหนึ่งนะครับ ที่พูดถึงตัว MPFF อันนี้นะครับว่า มันมีฤทธิ์ในการช่วยลดการ bleeding pain pruritus ได้นะครับ ลด anal discharge แล้วก็ลด tenesmus ได้นะครับ โดยเขาทำออกมาเป็นสถิตินะครับ แล้วก็พบว่ามันมี significant benefit ในเรื่องของ bleeding discharge leakage แล้วก็เรื่องของ pain จริง ๆ นะครับ ต่อมาคือ Reparil นะครับ เป็นตัวยาจริงคือเป็น escin นะครับ สกัดมาจากพืชตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า horse chestnut นะครับ ครับ ก็คือ ตัว Reparil ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นยาที่มีฤทธิ์ในการแบบลดการบวมได้นะครับ แล้วก็ลดการอักเสบได้นะครับ รวมถึงว่ามีเรื่องของ venotropic property ด้วยนะครับ ก็โดยรวมก็คือมันสามารถ ช่วยในทุกๆ stage เลยนะครับของตัว hemorrhoid disease นะครับผม แล้วก็ Cyclo-3 Forte นะครับ ตัวยาก็คือเป็น hesperidin นะครับ Ruscus aculeatus นะครับ แล้วก็มีวิตามิน C ด้วยนะครับ ตัวยาสองก็มี 2 อันนะครับ มี 2 ยี่ห้อคือ Cyclo-3 Forte แล้วก็ Flavoven นะครับ2อัน ครับ อันนี้ก็คือเป็น paper นะครับของพูดถึงตัวยา Flavoven นี้นะครับ ว่ามีฤทธิ์ในการรักษายังไงนะครับ ก็ conclusion ของ paper นี้ก็คือว่าตัว Flavoven นี้จะช่วยแบบลด เรื่อง pain ได้ แล้วก็ functional symptom ลด inflammation ได้นะครับ ทั้งแบบ patient ที่เป็นแบบทั้งเกรด 1 เกรด 2 และเกรด 3 เลยนะครับ โอเคครับ ต่อมาครับเป็นสมุนไพรเพชรสังฆาตนะครับ ก็มีผลงานวิจัยนะครับว่ามีการเปรียบเทียบการใช้งานระหว่างตัว Cyclo-3 Forte กับตัวเพชรสังฆาตนะครับ ก็ conclusion ออกมาก็พบว่าแบบสารสกัดเพชรสังฆาตเนี่ยก็มีประสิทธิภาพในการรักษาภาวะเลือดออกได้ดีพอๆกับตัว Cyclo-3 Forte เลยนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ในแง่ของแบบ socio economic ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้แทนกันได้ครับ
ครับ ในประเด็นคำถามต่อมานะครับ ก็คือการใช้Mucilin Fybogel แล้วก็Forlax แล้วก็Agiolax นะครับ ที่เป็นกลุ่มของยาถ่ายเนี่ยมีผลต่อการรักษาหรือไม่นะครับ แล้วก็อันไหนเป็นอันที่ดีที่สุดอันไหนดีกว่ากันนะครับ โดยอันนี้ก็คือจะเป็นรูปของยาต่างๆ แล้วก็ส่วนประกอบนะครับ โดย Mucilin กับ Fybogel เนี่ยจะเป็นกลุ่มคล้ายกันก็คือประกอบด้วยไฟเบอร์นะครับ ส่วน Forlax เนี่ยจะประกอบด้วย PEG เป็นส่วนผสมหลักนะครับ ซึ่งเป็น osmotic laxative นะครับ แล้วก็ Agiolax เนี่ยจะประกอบด้วย senna ครับ ที่เป็นสารสกัดจากมะขามแขก เป็นกลุ่มที่เป็น stimulant laxative ครับ โดย guideline แรกนะครับ เป็นของ American Society of Colon and Rectal Surgeon นะครับ โดยเขาได้บอกว่าการรักษาด้วย medical treatment นะครับ recommendation แรกนะครับ ที่เป็น primary guideline primary ขออภัยนะครับ primary first line therapy นะครับ โดยจะอย่างแรกที่ต้องปรับก็คือเป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรมการกินนะครับ โดยจะให้แนะนำให้บริโภคน้ำอย่างเพียงพอ แล้วก็เพิ่มการกินไฟเบอร์นะครับ ร่วมกับการปรับพฤติกรรมการขับถ่ายนะครับ โดย recommendation เนี่ยอยู่ที่ระดับ1B นะครับ ซึ่งเขาได้บอกว่าการบริโภคไฟเบอร์เนี่ยมีผลช่วยลดอาการของโรคในกลุ่ม hemorrhoid นะครับ โดยอันเนี้ยเป็นการศึกษาของsystematic review ของ Cochrane นะครับ โดยบอกว่า relative risk ขออภัยนะครับ risk reduction เนี่ยอยู่ที่ 0.47 แล้วก็มีค่า 95% confidence interval นะครับ ไม่คร่อม 1 ซึ่งผลเนี่ยก็บอกว่ามี significant difference นะครับ ระหว่างกลุ่มที่รักษาด้วยไฟเบอร์กับกลุ่มที่ไม่ได้รักษานะครับ สำหรับ guideline อันถัดมาที่เอามาเสนอนะครับ ก็คือเป็นของ ACG guideline นะครับ เขาได้บอกว่าการรักษาด้วย conservative management ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มคนไข้ symptomatic internal hemorrhoid นะครับ จะรักษาด้วยการปรับพฤติกรรมการขับถ่ายนะครับ โดยจะให้บริโภคน้ำเนี่ยมากขึ้น 6-8 แก้วต่อวันนะครับ แล้วก็กินไฟเบอร์มากขึ้นเป็นปริมาณ 20-30 กรัมต่อวันนะครับ ร่วมกับการปรับเปลี่ยนวิธีการขับถ่ายคือไม่ให้นั่งห้องน้ำเป็นเวลานานนะครับ โดยเขาได้บอกเพิ่มเติมว่าในกลุ่มคนไข้ที่ไม่สามารถปรับพฤติกรรมด้วยการบริโภคไฟเบอร์ที่มากขึ้นได้เนี่ย จะค่อยแนะนำให้ใช้ยาที่เป็น โพลีเอทิลีนไกลคอลหรือว่า docusate ซึ่งเป็นกลุ่ม osmotic laxative นะครับ โดยสรุป เป็น recommendation ก็คือจะ ให้เพิ่มการบริโภคน้ำกับไฟเบอร์ร่วมกับการปรับพฤติกรรมการถ่าย คือลดการเบ่งกับการนั่งห้องน้ำเป็นเวลานานเนี่ยจะเป็น strong recommendation แล้วก็ ยาถ่ายในกลุ่มไฟเบอร์เนี่ย จะเป็นตัวยาที่เลือกให้ก่อน กลุ่ม osmotic laxative ครับ ถัดมานะครับก็คือ เป็น guideline ของ Belgian Consensus นะครับ โดย ในกลุ่ม Conservative Management เนี่ยก็ได้มีการกล่าวถึง Lifestyle Modification โดยก็จะกล่าวคล้ายๆกันนะครับ ก็คือให้บริโภคน้ำมากขึ้น กินไฟเบอร์มากขึ้น แล้วก็หลีกเลี่ยงการเบ่งถ่ายนะครับ โดย การรักษาที่เขาแนะนำเนี่ย ในระดับ agreement ที่ 85% แล้วก็มี เกรด recommend อยู่ที่เกรด A นะครับ เขาบอกว่าการใช้ fiber therapy เนี่ยมันช่วยได้ทั้งในกลุ่มคนไข้ที่มีอาการของ diarrhea แล้วก็กลุ่มคนไข้ที่มีอาการของ constipation ให้มีอาการถ่ายที่ปกติมากขึ้นนะครับ โดยอันเนี้ยก็จะช่วยลดอาการ ของ symptomatic hemorrhoid โดยเฉพาะอาการของ bleeding นะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของไฟเบอร์นะครับ ก็คือเรื่องของ side effect อันนี้เขาบอกว่าค่อนข้างเป็นกลุ่มที่ปลอดภัยนะครับ โดย side effect ที่พบได้เนี่ยก็คือจะมีแค่ท้องอืด เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือราคาเนี่ยค่อนข้างถูกกว่า laxative ตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็ยังมีการกล่าวว่า ยาในกลุ่มที่เป็น osmotic หรือว่า laxative อื่นๆ ยังไม่มี Data ที่ บอกว่ามันมีการใช้แล้วส่งผล ที่ดีขึ้น กับอาการของกลุ่มโรค hemorrhoid ครับ โดยสรุปนะครับก็คือ ในยา 4 ตัวที่กล่าวไปนะครับ ก็คือกลุ่ม Mucilin กับ Fybogel เนี่ยที่เป็นกลุ่มไฟเบอร์เนี่ย ก็คือมีข้อดีในการรักษา อาการของกลุ่มโรค hemorrhoid มากที่สุด แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ จึงแนะนำว่าให้เลือกใช้เป็นอย่างแรกนะครับ ในคำถามถัดมานะครับ ก็คือการใช้โปรไบโอติก เช่นไบโอเฟอร์เนี่ย มีผลต่อการรักษายังไงบ้างนะครับ โดย paper แรกที่เอามานะครับ ก็คือจะเป็นของ ตีพิมพ์ในนิตยสาร American Journal of Pharmacology นะครับ โดยได้กล่าวถึงโปรไบโอติกกับพรีโปรไบโอติกเนี่ยมันมี role ในการรักษา constipation แล้วก็ hemorrhoid pain นะครับ โดยจะกล่าวก่อนว่า โปรไบโอติกเนี่ยมันก็คือจุลินทรีย์ที่ไม่ก่อโรคที่จะช่วยในการปรับสมดุลลำไส้ จุลินทรีย์ในลำไส้นะครับ โดยกลไกของโปรไบโอติกเนี่ย ที่ช่วยในเรื่องของการท้องผูกเนี่ยมันมีหลายกลไกนะครับ โดยอย่างแรกเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของ gut microbiota นะครับ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยคือเรื่องของ fermentation อย่างที่3คือช่วยเรื่องของ neurologic system นะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องของ immunity ในลำไส้นะครับ โดยมันมีได้กล่าวถึงหัวข้อเป็นหัวข้อหนึ่งนะครับ ว่าโปรไบโอติก ใน hemorrhoid pain เนี่ย เขาบอกว่า พวก fermented milk เช่นพวกโยเกิร์ตหรือว่านมเปรี้ยวนะครับ จะ มีโปรไบโอติกคือ Lactobacillus casei Shirota นะครับ ซึ่งการบริโภคโปรไบโอติกตัวนี้เป็นเวลาอย่างน้อย 5-6 สัปดาห์เนี่ยมีผลในการ ลด hemorrhoid ได้โดยการลดอาการของท้องผูก ช่วยให้ถ่ายได้สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือยังมีเรื่องของ cooling effect แล้วก็ยังมีประโยชน์ในข้อดีด้านอื่นๆอีกครับ ในคำถามต่อมานะครับก็คือ โควิด-19 pandemic กับเรื่องของการฉีดป้องกันวัคซีนโควิดเนี่ยมีผลต่อการรักษาโรค hemorrhoid ยังไงบ้างนะครับ paper แรกที่เอามานะครับก็คือ ตีพิมพ์ในนิตยสารของ Advanced and Future Perspective of Colorectal Cancer นะครับ ก็คือในนี้ได้พูดถึงว่า โดยสรุปเนี่ยคือผลของโควิด-19 pandemic เนี่ยมันมีผลต่อ ทำให้มันมีการ delay ของ elective procedure นะครับ โดยอันนี้จะมีผลกับ โรค hemorrhoid ที่เป็น stage ของ advanced นะครับ ที่ต้องการการรักษาแบบ ผ่าตัด อันนี้ก็คือมันจะทำให้ delay มากขึ้นทำให้คนไข้อาการแย่ลงนะครับ เป็นข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นะครับก็คือ ในกลุ่มโรคของ hemorrhoid เนี่ยจะมี risk factor ที่ทำให้เกิดอย่างเช่นพวกเรื่องของการ ท้องผูกobesity นะครับ แล้วก็ ไลฟ์สไตล์ในการนั่งนั่งเฉยๆ หรือว่านั่งทำงานที่โต๊ะนะครับ โดยในช่วงของโควิด -19 pandemic เนี่ยก็คือมันทำให้ risk factor พวกนี้มันเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้อาการของคนไข้เนี่ยก็จะแย่ลงนะครับ แล้วก็ จากการศึกษาล่าสุดเนี่ยก็คือเขาบอกว่าผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยเป็น hemorrhoid ตั้งแต่ก่อนที่จะมี pandemic นะครับ จะมีอาการที่แย่ลงมากกว่าผู้ป่วยที่เพิ่งได้รับการวินิจฉัย ในช่วง ที่มีโควิด -19 pandemic นะครับ แล้วก็ จากการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม พวกไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็การออกกำลังกายกับการลดน้ำหนักเนี่ยจะมีผลที่ทำให้ ความ severity score ของ hemorrhoid เนี่ยดีขึ้นครับ สำหรับ paper ถัดมานะครับ ก็คือตีพิมพ์ใน Journal of Clinical Medicine นะครับ เขาบอกว่า โควิด -19 quarantine เนี่ย มีผล กับเรื่องของ hemorrhoid disease ยังไงบ้างนะครับ ซึ่ง ในจาก study เนี่ยก็คือได้มีการ ใช้ตัวค่าวัดเนี่ยเป็น sign and symptom score นะครับ เป็น Rovic score ซึ่ง จากผล ในกราฟนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยเป็นโรค hemorrhoid นานแล้วก่อนที่จะมีโควิด -19 นะครับ โดยเขาก็ตัดที่ ช่วงเดือน January ของ 2020 นะครับ แล้วก็กราฟด้านล่างเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่เพิ่งได้รับการวินิจฉัยหลังจากนั้นนะครับ โดยจะเห็นว่า ผู้ป่วยพอในช่วงที่มีโควิด -19 pandemic เนี่ย ค่า severity score เนี่ยมันสูงขึ้นในกลุ่มที่ได้รับการวินิจฉัยนานแล้วนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่เพิ่งได้รับการวินิจฉัยเนี่ย ในกราฟสีเหลืองเขียวนะครับ ก็คือ ค่า severity score เนี่ยมัน ลดลงนะครับ โดย ใน paper เนี่ยก็คือจะสอดคล้องกับผลของ paper แรกนะครับ ว่าผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัย ช่วงที่มีโควิด -19 ล็อกดาวน์นะครับ จะมีอาการที่ ดีขึ้นหลังจากที่มีโควิด -19 นะครับ ก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ